โอ้ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรครับ โทรศัพท์ตกน้ำเรียบร้อยฮะหาไม่เจอฮะใครติดต่อผมตอนนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปกทมแล้วก็
ใจอยู่กรุงเทพแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวทำโทรศัพท์ไม่ตอนนี้งานไงตอนนี้งานอยู่ในเครื่องเนี่ยคือเยอะมาก คือต้องหาวิธีกู้ไลน์กลับมา ไม่งั้นลำบากแน่
พาหนูมาขึ้นเรือดูสิ
ข้อมูลนั้น seasonal อะไรอยู่นั่นหมดเลยไง ความหมาย
ไม่เป็นไรนะ
แย่แล้ว ต้องไปเดี๋ยวต้องไปเคลียร์ก่อนว่าพอจะทำยังไงได้บ้างนะฮะถ้าใครแนะนำบอกได้นะครับ
เจอแล้วค่ะ
โอ้คนหาเพียบเลย เจอแล้วครับ
เจอแล้วดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผมครับนี่
ออกไปเที่ยวได้ยัง
ได้เลยครับไปไหนไปครับตอนนี้ ไปไหนไปครับ โอ้ดีใจมากครับนี่มาแล้วครับ